ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวเชิงลึกของ สองพันยี่สิบหก Xiaomi เอส ยู เจ็ด Max ซีดานไฟฟ้าระดับเรือธงที่กำลังสร้างกระแสแรงในตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Xiaomi ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในโลกเทคโนโลยีกำลังก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์อย่างมั่นใจ และ เอส ยู เจ็ด Max คือตัวแทนที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมไว้ในแพ็กเกจเดียว แค่แรกเห็น Xiaomi เอส ยู เจ็ด Max ก็สะท้อนถึงความหรูหราและความสง่างาม ตัวถังออกแบบให้โค้งมนและมีหลักอากาศพลศาสตร์ที่แม่นยำ เพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพในการขับขี่ ไฟเลดแบบบาร์ที่พาดด้านหน้าให้เอกลักษณ์ทันสมัยและโดดเด่นทันทีที่เห็น ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือแล่นบนทางไกล รายละเอียดอย่างประตูไร้กรอบมือจับแบบซ่อนและหลังคากระจกพาโนรามาล้วนเพิ่มความล้ำอนาคตอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารยิ่งน่าประทับใจไปอีกระดับ เอส ยู เจ็ด Max ถูกออกแบบให้เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นทางเทคโนโลยีที่ผสานความสะดวกสบายและนวัตกรรม หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กลางคอนโซลมาพร้อม HyperOS ของ Xiaomi ที่เชื่อมต่อได้อย่างราบรื่นกับสมาร์ทโฟน อุปกรณ์อัจฉริยะและแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ทุกอย่างออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับควบคุมได้ง่าย ตั้งแต่คำสั่งเสียงอัจฉริยะไปจนถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ เบาะหนังพรีเมียมไฟตกแต่งภายในที่ปรับได้และพื้นที่กว้างขวางด้านหลังทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือเหล่านอสุดหรูบนล้อ ในด้านสมรรถนะ เอส ยู เจ็ด Max ปี สองพันยี่สิบหก ก็โดดเด่นไม่แพ้กันขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์คู่แบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ให้แรงม้ากว่า หกร้อยห้าสิบ ตัวเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในไม่ถึง สาม วินาทีเทียบชั้นกับค่ายรถ อี วี ชั้นนำทั่วโลกแบตเตอรี่ความจุสูงวิ่งได้ใกล้เกือบ แปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และด้วยเทคโนโลยีชาร์จเร็วของ Xiaomi ช่วยให้ชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยขับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ เอส ยู เจ็ด Max มาพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติที่พัฒนาโดย Xiaomi ใช้ลิด้าความละเอียดสูงเรดาร์และ เอ ไอ ขั้นสูงเพื่อรองรับการขับขี่อัตโนมัติระดับ สี่ ไม่ว่าจะขับทางไฮเวย์ในเมืองหรือจอดรถระบบก็ปรับตัวได้อย่างชาญฉลาดอีกทั้งยังเสริมความปลอดภัยด้วยระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ ระบบหลีกเลี่ยงการชนระบบช่วยควบคุมเลนและกล้องมุมมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา สิ่งที่ทำให้ เอส ยู เจ็ด Max พิเศษยิ่งกว่ารถทั่วไปคือการเป็นส่วนหนึ่งของ Ecosystem Xiaomi รถคันนี้ถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อัจฉริยะหลากหลาย ไม่ว่าจะควบคุมไฟบ้านแอร์หรือกล้องวงจรปิดได้จากในรถหรือการที่สมาร์ทโฟนและแล็ปท็อป sync ข้อมูลทันทีเมื่อคุณขึ้นรถ นี่คือแนวคิดที่ Xiaomi ใช้เพื่อมอบไลฟ์สไตล์ที่ล้ำสมัยและเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์ เมื่อมองไปยังอนาคต สองพันยี่สิบหก Xiaomi เอส ยู เจ็ด Max ไม่ได้เป็นแค่รถยนต์ไฟฟ้าแต่มันคือวิสัยทัศน์ของ Xiaomi ที่รวมเอาเทคโนโลยีความยั่งยืนและความหรูหราเข้าด้วยกันสำหรับคนรัก อี วี สายเทคโนโลยีและผู้ขับขี่ที่มองไปข้างหน้ารถคันนี้คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ที่กำลังผลักดันขอบเขตใหม่ๆของการเดินทางยุคใหม่ และนี่คือภาพรวมของ สองพันยี่สิบหก Xiaomi เอส ยู เจ็ด Max บอกเราหน่อยว่าคุณตื่นเต้นที่สุดกับฟีเจอร์ไหนในรถคันนี้และอย่าลืมกดติดตามช่อง MKR Auto เพื่อไม่พลาดอัปเดตเกี่ยวกับนวัตกรรมล่าสุดในโลกยานยนต์